สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel นะคะ มื้อนี้สิพามาย่างเล่นสวนสาธารณะอีกเมืองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อากาศดีมาสองมื้อนี่แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ในวันแรงงานแห่งชาติเนาะจ้ะเนาะ วันที่ 1 พฤษภานั่นเองพี่น้องจ้า เฮากะมาเบิ่งย่างเลาะนำกันเลยจ้า บ่เคยเห็นพี่น้อง สวย มากเลย
I know you're waiting till the morning comes, my bed.
ขึ้นไป เป็นแถวเป็นแนว แล้วก็
I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back.
น้ำไหลใสกระเซ็น บรรยากาศ ฟังเสียงนกเสียงน้ำเสียงไม้ไปพี่น้องจ้า อันนี้สาวไทยก็บ่ฮู้จัก เขาเอิ้นหยังประวัติปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ที่รู้ๆก็คือมันเป็นบ้านเก่า สถานที่เก่าของคนที่มีอันจะกินมีเงินเนาะจ้ะเนาะ แต่ปัจจุบันนี้เขาเจ้าอาจจะเป็นเปิดเป็นห้องเช่ารายวัน หรืออาจจะเป็นเปิดเป็นบ้านพักซัมเมอร์เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาย่างเบิ่งรอบๆกันเนาะจ้ะ ไปกันเลย อันนี้ก็ดอกไม้แปลกเนาะพี่น้องจ๋า บ่เคยเห็น บรรยากาศร่มรื่น โอ้ อันนี้ใบอันนี้ขึ้นแล้วพี่น้อง คนก็สิเริ่มแผ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ พื้นที่ใหญ่โตมโหฬารกว้างจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้นไม้ต้นไรต้นเยอะแยะมากมายก่ายกอง อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นเฮ็ดไว้ให้นกน้อยเนาะจ้ะเนาะ ยามหน้าร้อนเพิ่นก็สิได้มาซ่อนอยู่เนาะ นกกระจิบนกกระจอก บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นดอกไม้สีขาว ดอกวีซีโป้ว่าซั่นเพิ่นว่า ให้ธรรมชาติ ให้ เพิ่นเอิ้นอิหยังอะ ให้ภาพมันบรรยายจ้ะพี่น้องจ้า มาหม้องนี้ก็สิเป็นสะพานย่างข้ามให้คนพักผ่อนหย่อนอารมณ์เนาะจ้ะเนาะ สุดลูกหูลูกตางาม งามคักงามแน่พี่น้องจ๋า รู้สึกร่มรื่น เฮาบ่ได้ไปไสก็ได้ อยู่ใกล้จั่งซี้นี่ เฮามาย่างเล่น ลมวิววิว ลมวอยวอย ลมค่อยๆ พี่น้อง สาวไทยก็บ่ค่อยเห็น ภาพบรรยากาศ น้ำตก น้ำไหลใส เอาบรรยากาศสวยๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สีขาวมันจะเกิดหลายจ้ะ แต่สีม่วงเป็นดอกไม้หวงห้าม ห้ามเก็บนะคะ เพราะว่ามันจะบ่ได้เกิดหลายคือสีขาวว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ มันก็มีหม่องที่เนาะ ที่เรื่อยเปื่อย ร่มรื่น ร่มรื่น อันนี้ก็เป็นหน่อดอกคอมวาลีเนาะจ้ะเนาะ คอมวาลีจะเป็นดอกหอมคล้ายๆ กับ กลิ่นมันจะคล้ายๆ กับดอกแก้วบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ แต่ต้นมันก็จะขึ้นคล้ายๆ กับต้นกระเทียม แต่ต้นไม้ชนิดนี้ห้ามกินเด้อจ้ะเด้อ ดอกไม้ชนิดนี้ห้ามกิน ถ้ากินแล้วไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ทันทีจ้ะ ตุยได้นะคะ เนี่ย คล้ายๆ กับอันนี้เป็นหน่อ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ บรรยากาศร่มรื่น โอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาโว้ย โว้ยเนาะพี่น้อง หม่องย่างเล่นบ่อึด เสียงนก เสียงไม้ เสียงธรรมชาติ แดดดีพี่น้อง โอ้ย ภาพข้างหลังนี่สวยงามตามท้องลายเนาะจ้ะเนาะ งาม ก็มานั่งกินลมกินแดดกันเนาะจ้ะเนาะ งามพี่น้องเอ้ย สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ผู้ใดที่ชอบคลิปนี้เนาะเจ้า คลิปช่องสาวไทยก็บ่มีหยังมากมายค่ะ กินเที่ยว เข้าป่าหาเห็ด ชมธรรมชาติ กินข้าวกับหมู่เนาะจ้ะเนาะ เอาแบบบ้านๆ ที่สุดจ้ะ ก็คือบ่มีหยังมากมาย ก็จะมีคลิปทุกอย่างค่ะ สำหรับปีเนาะจ้ะเนาะ เป็นช่องที่ทำทุกอย่างในช่องเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ อยากจะให้พี่ๆ ได้ฮู้ได้เห็นชีวิตบางครั้งหรือว่าในเวลาประจำวัน ชีวิตประจำวันสาวไทยเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ ข้างในนี่เพิ่นอาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะจ้ะ เปิดอันนี้ให้เบิ่งเนาะ เว้าโตด นี่จ้ะ ก็มีแบบว่าให้ชมธรรมชาติความสวยงามเมืองเก่าเมืองใหม่เนาะจ้ะเนาะ ก็มีบ้างตามเทศกาลต่างๆ เนาะจ้ะ หน้าหนาวหน้าร้อน แต่ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะพี่ๆ จ้ะ ถ้าพี่ๆ ผู้ใดมักช่องสาวไทยไกลบ้านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดให้กำลังใจกันแหน่เด้อจ้ะเด้อ เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิได้ขอลาพี่ๆ เพื่อนๆ ไว้ส่ำนี้ เอาไว้บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปส่ำนี้นะ อ้อ อย่าลืมติดกระดิ่งดำไว้นำเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จอละลี่ไปส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ